สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เสียมเรียบนะคะ ประเทศกัมพูชาค่ะ จะพาไปเที่ยวมรดกโลกนะคะ นครวัด นครธมเนาะ แต่ว่าก่อนเดินทางนะคะ ตอนนี้เราอยู่เสียมเรียบแล้วแหละ แต่ว่าเรามาพักทานอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำร้านอาหารเนาะว่าที่เนี่ยร้านอาหารเยอะมาก ไปกินร้านไหนดี ไป โอเคค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ เราจ่ายเงินไปทั้งหมด สี่สิบจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็โอเค อร่อย เพื่อสุขภาพด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อบัตร
หน้าร้านไหมสิ
ที่ เอ่อ จุดซื้อบัตรสำหรับเข้านครวัดนครธมค่ะ ตอนนี้เราอยู่สถานที่ซื้อตั๋วสำหรับเข้านะคะ ซึ่งสถานที่ซื้อตั๋วกับนครวัดนครธมอ่ะมันคือคนละจุดกันเลยนะ ต้องแบบถ้าใครมาเองก็คือต้องปักแผนที่มานะคะ ว่าแบบเป็นจุดซื้อตั๋วอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะเข้าไปซื้อตั๋วด้านในนะคะ อันนี้จะเป็นที่ซื้อตั๋วค่ะ เต็มไปหมดเลย เคาน์เตอร์เยอะมาก หนึ่งวันสามสิบเจ็ดดอลลาร์ค่ะ รอแล้วนะคะ ตอนนี้ได้มาแล้วสำหรับ เอ่อ หนึ่งวันนะคะ อันนี้เรามาซื้อก่อนล่วงหน้านะ เดี๋ยวจะมาเข้าพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้กว่าเราจะมาถึงเสียมเรียบตอนนี้ก็บ่ายๆเย็นๆแล้ว เดี๋ยวจะเข้าโรงแรมแทนนะคะ หนึ่ง หนึ่งวันก็คือ สามสิบเจ็ด ดอลลาร์ แล้วก็จะมีแบบ สาม วันด้วยนะ แล้วก็มีแบบ เจ็ด วันด้วย ก็แล้วแต่เลย หนึ่งวันก็จะเป็นแบบเข้าชมไฮไลท์ แต่ว่ามันเข้าได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ในการเข้าชมนครวัดนครธมอ่ะ ต้องแต่งตัวแบบว่าเคารพสถานที่นิดนึง เพราะมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวกัมพูชานะคะ โอเค ไป เดี๋ยวไปโรงแรมกันดีกว่า สำหรับคืนนี้ในเสียมเรียบนะคะ เราพักกันที่โรงแรมนี้ค่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ Corland Central Mall and Hotel เป็นโรงแรมที่แบบเปิดใหม่สวยนะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ สำหรับโรงแรมห้าดาวที่นี่ เดี๋ยวไปดูห้องพักกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปชมห้อง อันนี้จะเป็นห้อง Family แบบ two bedroom อ่ะ ดูห้องนี้ก่อนละกันเนาะ ปุ๊บ ก็เป็นเตียงใหญ่หนึ่งห้องเลย แล้วก็อันนี้เป็น Family อีกห้องหนึ่ง Family อันนี้จะเป็น two bedroom นะคะ นอนได้สี่คนเลย ก็โอเคนะ ห้องใหญ่มาก คือพอมันเป็น two bedroom อ่ะ มันก็ได้พื้นที่ประมาณแบบร้อยกว่าตารางเมตรเลย ห้องน้ำค่ะ มี shower เนาะ แล้วก็มี อ่างด้วย อันนี้เป็นห้องรับแขกพื้นที่ส่วนกลางค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำสำหรับส่วนกลางด้วย เออ มันมีห้องน้ำในตัวคนละห้อง แล้วก็มีห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะไปโตเลสาบกันนะคะ จะไปดู viewpoint โตเลสาบ แต่ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะ จุดที่ขึ้นเรือก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน น่าจะไกล เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปดูเฉยๆว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะคิดว่านั่งล่องเรือน่าจะไม่ทันแล้วนะคะ เราขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะ ที่แบบใน Google บอกว่าเป็น viewpoint อ่า ข้างบนนี้เป็นวัด เนี่ยเนี่ย คือถ่ายจากโดรนมันจะได้วิวแบบนี้เลยอะ
แล้วเรามีปะ
เราไม่มีโดรนมานะ <laughs> โดรนตุยตั้งแต่ทริป เมืองเฟือง โอ้โห มันกว้างมาก คือไม่รู้ว่าสุดขอบของโตเลสาบอยู่ไหนอะ เพราะว่าคือมองไปไม่เห็นเลย อารมณ์เหมือนดูทะเลเลยเนาะ อันนี้คือชื่อวัดที่เรามานะคะ ที่ขึ้นมาด้านบนที่มันเป็นจุด viewpoint ของโตเลสาบนะ พนมโครม Temple ได้ยูเนสโกด้วยค่ะ มาตรงนี้เป็นเหมือนที่ปิกนิกของ ของคนที่นี่เลย มีเสื่อปิกนิก มีปิ้งย่าง เต็มเลย อันนี้เดี๋ยวพามาดู เป็นเหมือนชุมชนที่โตเลสาบเนาะ อันนี้เป็นแบบเหมือนหมู่บ้านชุมชน อยู่ที่แบบชายชายโตเลสาบนะ แต่ว่าที่จริงแล้วมีออกไปอีก เพราะว่าเขาบอกว่าโตเลสาบเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็เหมือนมีผู้คนอาศัยอยู่ที่โตเลสาบประมาณแบบ หนึ่งจุดสาม ล้านคน โอเคค่ะ ตอนนี้เราออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ ใกล้ๆโรงแรมนะ มันก็จะมีที่เป็นอารมณ์เหมือน street food ผัดผับ street เยอะแยะเลย เดี๋ยวจะพาไปดูที่เป็นแบบ แหล่งอาหารกลางคืนในเสียมเรียบค่ะ เป็นแบบ street food ตลอดข้างทางเลยนะ แล้วก็ผับ street อ่ะเขาเคลมว่าเหมือนข้าวสารบ้านเราเลยจ้ะ อารมณ์เหมือนอยู่พัทยาเหมือนกันนะตรงเนี้ย แบบร้านนวดเยอะๆ แล้วก็ร้านอาหารเยอะๆอ่ะ ถึงแล้วค่ะ Pub Street เป็นถนนแบบ ไม่ยาวเส้นประมาณนี้ แต่ว่าสองข้างทางอ่ะเต็มไปด้วยร้านนั่งชิล มันเหมือนแบบตัดถนนของ night market อีกทีนึงอ่ะแล้วก็แบบเป็นซอยเข้าไป โอเคนะนั่งชิลๆบรรยากาศแบบ โอ้แสงสีสุดยอด โอเค ตอนนี้เราได้ร้านแล้วนะคะ ที่อยู่ที่แถว Pub Street นะตรงหัวมุมพอดีเลยค่ะ ชื่อร้านว่าเอ่อ Temple Food and Beverage เป็นแบบ ดนตรีสากลชิลๆ เดี๋ยวเราไปนั่งข้างบนกันดีกว่า ข้างบนดูแบบชิลๆดี มีระเบียง เป็น Open Air ค่ะ ชั้นบนจะเห็นบรรยากาศรอบๆ นั่งนั่งชิลๆดีนะ
อ๋อหรือไม่ก็คือเขากลัวแบบเก้าอี้หาย
เนี่ยดูดิ แล้วมันก็จะแบบเห็นบรรยากาศ แก เสียมเรียบอ่ะ มันเจริญกว่าพนมเปญด้วยมั้ง อิ่มแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้ที่ร้าน Temple นะ หมดไปทั้งหมด แปดสิบเก้า ยู เอส ค่ะ ร้อนนะคะ ก็จะมีแบบพวกไข่ดาวออมเล็ตอะไรพวกนี้ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย เช้าวันที่สองที่เสียมเรียบนะคะ หลังจากที่กินอาหารเช้าที่โรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้เรามาอยู่ที่นครวัดแล้วนะคะ เมื่อวานเราซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเข้า วันนี้นะคะ ก็อันนี้กำลังเดินเข้าไปเนาะ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาพร้อมมาก หมวก พัดลม ร่ม แว่นตา มีพร้อมทุกสิ่งอย่าง เย้ มาถึงนครวัดแล้ว ร้อนมากจ้า มา อุปกรณ์ ไปค่ะ พร้อมมาก คือเราอะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าทำไมครั้งที่แล้วตัวเองถึงเดิน เดินอันที่มันเป็นทุ่นอันนู้นทำไมครั้งที่แล้วถึงไม่ได้เดินอันนี้นะ
ซ่อมอยู่
เมื่อปีที่แล้วอะ
ซ่อมอยู่
อ๋อ ปีที่แล้วสะพานนี้ซ่อมอยู่เราก็เลยแบบเดินนุ่ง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 ตรงนู้น คือนครวัดเป็นที่ที่แบบ มากี่ครั้งก็รู้สึกว่า Amazing อะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าแล้วนะคะ อันนี้เป็นเหมือนประตูประตูชั้นนอกสำหรับ เข้าเข้าไปด้านใน เห็นไหม อันนี้คือของจริง ผ่านประตูเข้ามาแล้ว อันนี้สวยมาก มันใหญ่มากมาก โอเค ถ่ายรูปแล้วเรียบร้อยนะคะ ณ จุดนี้ จุดนี้เนี่ย นอกจากเราจะมาถ่ายรูปเองได้แล้วนะคะ เขาก็จะมีบริการถ่ายรูปด้วยนะคะ เอ่อ เท่าที่ได้ยินเนี่ย หนึ่งรูป หนึ่งดอลลาร์ อะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะหามุมถ่ายร่งถ่ายรูปให้ค่ะสมาชิกของเราค่ะ เพิ่งเข้ามาได้แบบนิดเดียว เริ่มไม่ไหวกันแล้วเพราะว่าร้อน ทุกคนเริ่มแบบเหนื่อยพัก งอแง
ถามด้วยไหวเปล่า
ไหวไหมคะ ไหว ไม่ตอบ
ไม่ไหวค่ะ ร้อนมากค่ะ
ไปค่ะ มุมนี้สวยมาก เหมาะแก่การถ่ายรูป แต่ถ่ายรูปมาตอนนี้เขาจะรู้ไหมว่าฉันคือใคร แว่น แว่นหมวกร่ม ถ้าใครจะมานะคะ อุปกรณ์เตรียมพร้อมค่ะ พัดลม ร่ม หมวก แว่นตา พกน้ำดื่มมาด้วยก็ดีนะ หรือว่าจะมาซื้อแบบที่เขาขายข้างทางก่อนเข้าก็ได้ เพราะว่าร้อนมากจริงๆ อ่า ด้านในแล้ว เก็บร่มได้ เย้ เด็กน้อยของเราไม่ไหวแล้ว <laughs> พักดื่มน้ำปีที่แล้วที่เรามาเราขึ้นบันไดเนี่ยเพื่อไปชมวิวข้างบนขึ้นไปข้างบนก็จะแบบเห็นอีกแล้วก็จะเห็นเมืองของนครวัดที่สวยมาก แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเหมือนมันปิด <sighs> ตอนนี้ออกจากนครวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปปราสาทตาพรหมค่ะ ที่เป็นที่ถ่ายหนัง Tomb Raider ที่เป็นแบบต้นไม้ปกคลุมปราสาทเนาะ แล้วก็มีนครธมด้วยนะ ที่เราควรจะไปที่นครธมมีปราสาทบายนอยู่ที่นครธมด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เดินนะ อาจจะแค่ขับรถผ่านนะคะ เหมือนครั้งที่แล้ว นครธมก็น่าไปเที่ยวนะคะ นครธมเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรอะเหมือนแบบเอ่อเมืองหลวงหรืออาณาจักรสุดท้ายอะไรนี่แหละของกัมพูชานะที่เป็นแบบเอ่อ one day สามสิบเจ็ด ยู เอส อะค่ะ สามารถเข้าได้หมดเลยนะ ทุกปราสาทเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะ ก็คือที่เดียวเที่ยวได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ปราสาทตาพรหม ตอนนี้เราถึง เอ่อ ปราสาทตาพรหมแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เราไปหา location ที่แองเจลิน่าโจลี่มาถ่ายหนัง ปราสาทตาพรหมอยู่ในป่า เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ป่าดิบชื้นไหม ที่แบบว่า มันแอบซ่อนตัวอยู่ในป่ามานาน แล้วก็เพิ่งถูกค้นพบ มันก็เลยจะมีลักษณะของปราสาทที่ ต้นไม้ รากต้นไม้เขาแบบปกคลุม ตัวปราสาทแล้ว เดี๋ยวไปดูของจริงข้างในกัน อ๋อ แล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร ตะไคร่เหรอ มอส อะไรอย่างเงี้ย เขียวๆอ่ะ ที่อยู่ตาม ตามก้อนหิน ตามพื้น เยอะแยะเลย มาที่นี่ น่าจะเป็นทุกที่เนาะ ที่เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวของกัมพูชาที่เขาห้ามใช้กล้อง กล้องสามหกศูนย์ ก็คือเคยหยิบมาถ่ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็แบบบอกให้เก็บเลย โดรนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่น่าจะใช้ได้ อ่ะ นี่ไง ก้อนหินที่เราบอกว่ามันเต็มไปด้วยธรรมชาติ เป็นแบบมอส ใช่ไหม เขาเรียกมอสหรือเปล่า <laughs> เนี่ย แล้วก็เนี่ย อย่างตัวปราสาทอย่างเงี้ย ก็คือแบบเต็มเลย เป็นเขียวๆ สวยนะ แล้วก็ที่เนี่ยไม่ร้อนเหมือนนครวัดด้วยค่ะ เพราะว่าต้นไม้อะเยอะมาก มันอยู่ในป่า แล้วก็จะมี ต้นไม้ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูด้านหลังที่ ที่จะมีแบบรากของต้นไม้ปกคลุมตัวปราสาทอยู่ค่ะ ต้น ต้นอันนี้เขาชื่อว่าต้นสมพงยักษ์ ต้นไม้มันใหญ่มากจริงๆนะ แล้วก็รากใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ ใช่ รากของต้นสมพงยักษ์ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต้นสะปง แล้วก็กาฝงกาฝากอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย รากใหญ่มากเลยค่ะ เดาว่าต้นน่ะ เหมือนแบบเขาน่าจะบูรณะแล้วก็มีการตัด ไปบางส่วนแล้ว อ่ะ อันนี้เข้ามาก็จะเป็นส่วนที่แบบชมบรรยากาศของปราสาทตาพรหมนะคะ เดินข้างในก็ได้หรือว่าเดินข้างนอกก็ได้เนาะ รากใหญ่มาก แต่แค่มุมตรงเมื่อกี้ที่เขาถ่ายรูปกันอะมันสวยกว่า อันนี้ก็ Amazing เหมือนกันนะ โอ้ย จะว่าไม่ร้อนก็ไม่ได้นะคะ ก็ณจุดตรงเนี้ยที่แบบต่อคิวถ่ายรูปอะทำให้เราร้อนแล้วก็หมดแรง เดี๋ยวเราออกจากปราสาทตาพรหมแล้ว แล้วเดี๋ยว ไปหาร้านอาหารที่เป็นห้องแอร์เย็นๆ เป็นคาเฟ่นั่งกันดีกว่า ไม่ไหวแล้วจ้ะ ไปจ้ะ สำหรับกลางวันวันที่สองวันนี้นะคะ เราจะฝากท้องไว้กับร้านที่ชื่อว่า Brown Coffee ค่ะ ร้านใหญ่นะคะ เท่าที่ search มาเนี่ยเขามีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเลย เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ใช่
ซีฟู้ดสปาเกตตี้น่ากินมาก
ใช่ มันเลือดมันถูกถูกเอาออกไปตั้งแต่ตอนเชือดแล้ว
ข้าวเกรียบปากหม้อ เออเหมือนส้มตำ กอก
ฮันนี่มัสตาร์ด
อืม น่าจะใช่
ใช่ไหม อันนี้ก็เดาไปเรื่อย
น่าจะใช่นะ อร่อย
เฮ้ย
ก็ ก็ ก็
ก็แปลกๆดีอ่ะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่ก็
อ่ะทางนู้นก็ชิลลี่ซีฟู้ดเป็นไงคะพี่เชา
ก็โอเค
ตอนนี้นะคะ เรากำลังออกจากด่านปอยเปตไปที่ไทยแล้วนะ เราใช้รถส่วนตัวข้ามมานะคะ สำหรับเอกสารรถที่ต้องข้ามมานะ ที่จริงมันต้องมีแบบเล่มรถเนาะ แล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้ สติกเกอร์ อันนี้มาจากขนส่งนะ สติกเกอร์ที่บอกว่าประเทศไทย แล้วก็ป้ายทะเบียน ที่เป็นแบบภาษาอังกฤษทางนี้นะ คนขับนะคะ ก็ต้องมีเอ่อตัว พาสปอร์ตใบขับขี่สากล มีพาสปอร์ตรถนะคะ มีเอกสารตมสองตมสามนะ แล้วก็เอ่อ ประกันภัยของบุคคลภายนอกนะคะ มาซื้อที่หน้าด่านได้ เอกสารคร่าวๆก็ ประมาณนี้นะคะ แต่ละด่านก็ลองเช็คเอกสารดูอีกทีนะว่าใช้กี่ชุด อย่างด่านปอยเปตอะใช้สำเนาทั้งหมดสามชุด ซึ่งเราเตรียมมาไม่พอนะคะ แต่อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปลาวเนาะ ด่านที่ลาวอ่ะใช้เอกสารแค่สองชุด แล้วก็จะต้องกรอกข้อมูลของบุคคลที่แบบมาด้วยอ่ะทั้งหมดเลยนะคะ แต่ที่เนี่ยเจ้าหน้าที่จะกรอกให้ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ด่านเนาะ แต่เอกสารคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ พวกพาสปอร์ตรถสติกเกอร์ป้ายทะเบียนอะไรพวกเนี้ยติดต่อได้ที่ขนส่งประเทศไทยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะข้ามด่าน กลับไทยแล้ว วันนี้ก็เท่านี้นะ สองวันหนึ่งคืนค่ะ ที่เสียมเรียบกัมพูชา เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนเจอกันอีกที บาย